สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ขับมาเจอ รถเกี่ยวตกเทรลเลอร์นะคะ อุ้ย น่ากลัวมากเลยค่ะทุกคน อยู่เส้นสำโรงทาบนะคะ คือ น่าจะชนเสาไฟฟ้าเลย ตอนนี้วุ้นอยู่ในรถนะคะ ภาพก็เลยจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ต้องขออภัยด้วยเด้อ
สีหน้านวลคนอวดของไทยอ่อนซ้อนดี
ตอนนี้ยังไม่มีการกู้อะไรเกิดขึ้นนะคะ
ขอเสียงผู้สาวของใหญ่แน่
โอ้โห ดูหน้ารถเละหมดเลยอะ วุ้นเห็นอยู่ในคลิปของพี่คนหนึ่งนะคะ แต่วุ้นไม่คิดว่ามันยัง วุ้นก็คิดว่าเขากู้ไปแล้วเนาะ ขับผ่านมาเจอพอดี อุ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะ เออเป็นตาย้านแต่พี่น้องเอ้ย คอยประกาศลงรถเลยคอยย้าน น่าจะต้องใช้รถเครนนะคะ ถึงจะขึ้น อันนี้วุ้นถ่ายผ่านจากกระจกนะคะ วุ้นอยู่ในรถแล้ววุ้นก็ซูมเอาเนาะ ไม่กล้าเดินลงไป แค่เห็นก็กลัวแล้วค่ะ โอ้ย ตอนนี้กีตีเล็กก็ไปเก็บภาพอยู่นะคะ รายละเอียดที่ชัดเจนก็ต้องช่องตีเล็กสายมันนะคะ ตอนนี้วุ้นก็จับภาพอยู่ที่บนรถเนาะ ต้องขออภัยด้วยเด้อ ตอนนี้เราก็รอรถเครนอยู่นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ช่องวุ้นเส้นสายมัน แล้วก็ตีเล็กสายมันนะคะ วุ้นขอปิดคลิปก่อนแล้วกันเนาะ เราไว้มาดูตอนกู้ รถเกี่ยวกันเลย ว่าเขาจะเอาขึ้นวิธีไหนนะคะ แต่ตอนนี้รถรถ รถกู้ยังไม่มาเลย รถเครนนะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่นั่งรอนะคะ ก็ได้ดูแค่บรรยากาศเนาะ สาเหตุก็เกิดจากคนขับ หลับในนะคะ โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ